สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้องมินก็จะมาลองทดสอบนะคะ ทุกคนว่าน้องมินนะคะ ไปได้เมาส์บลูทูธมา เย้ แล้วแล้วแล้วน้องมินก็จะลอง ทุกคนเห็นเมาส์น้องมินไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละ น้องมินจะมาลองขับรถดูนะคะทุกคนมันไม่มีคีย์บอร์ดนะ เพราะว่าน้องมินไม่ได้ซื้อคีย์บอร์ดมาด้วย โอ้ย แล้วเลื่อนขึ้นยังไงนี่ไง เออ นั่นแหละ น้องมินไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะทุกคน อย่ากลัวน้องมินเลยนะ ถ้าน้องมินเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ มีถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นตอนเช้าๆอยู่เลย โอ้ย โอเค ขอโทษนะคะ มันมีเสียงไก่ มารบกวนด้วย ถ้ามีแต่เมาส์มันจะเป็นยังไงไม่ไม่ไม่รู้อะอืม อืม ว้าว น้องมินเคยขับไปแล้วไป แล้วไปชนรถคนอื่นแล้วไฟไหม้เลยทุกคน รถ รถน้องมินนี่แหละไฟไหม้ เลยจ้า มันก็ขับได้ โอ๊ย แล้วคันนี้แหละน้องมินชน แล้วก็มาชนซ้ำอีกรอบ เออ ไปจ้าขี่ไป ขี่ไปแล้วก็ชนอีก เบรกนิดนึง ไป ว้าย น้องมินเลี้ยวแล้วทุกคน โอ้ย ไปไม่ได้ เออ ว้าย มันเลี้ยวไปไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ เมาส์มันบั๊กเหรอ เกมมันบั๊กเหรอทุกคน ไม่ได้เป็นเพราะเมาส์หรอก นี่เมาส์ก็ยังกดได้ดิทุกคน แต่มันเลี้ยวไม่ได้ ดูดูดู โอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น นี่เล่นเลี้ยวไม่ได้อ่ะ มันเป็นอะไร เกมมันมันเป็นอะไร เกมพัฒนาบ้างนะเนี่ย เลี้ยวไม่ได้ โอ้ยเบรกไม่ได้ เออ เออทุกคนเกมมันบั๊ก นี่น้องมินไม่ได้กดเลยนะ เออเออโอเคหายว้าย อีไก่นี่ก็ขันอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ย มันบั๊กอะทุกคน เกมมันบั๊กมันเป็นอะไร เลิกกดแล้วก็ยังมาให้เรากดอีก โอ้ย แล้วเลี้ยวไม่ไปด้วยนะ มันไม่ได้เป็นเพราะเมาส์หรอกทุกคน มันเป็นเพราะอันนั้น มันเป็นเพราะหน้าจอหรือว่ามันเป็นเพราะเกมวะทุกคน มันน่าจะเป็นเพราะหน้าจอน้องมินแหละ เลย ว้ายเบรก เบรกไม่ได้อ่ะ เอาเมาส์หายอันนี้ไง ทุกคนเห็นเมาส์น้องมินปะเนี่ย เรา น้องมินว่าทุกคนไม่เห็นเมาส์น้องมินแน่เลย โอ้ยทุกคนน้องมินเลิกกดแล้วมันก็กดเองอ่ะ เฮ้ย น้องมินเลิกกดแล้วมันก็กดเองอ่ะทุกคน มันเป็นอะไรเนี่ย อืม โอ้ เราจะคว่ำ อย่าเพิ่งขอถอย ขอถอยไปก่อน โอเคค่ะ แล้วมันก็เบรกไม่อยู่ด้วยไง เบรกไม่อยู่แล้วก็เลี้ยวไม่ไปด้วยไง เออ แล้วมันก็กดไม่อยู่ด้วยไง ขอพักก่อน เมื่อยมือหมดแล้ว การขับรถในเมาส์โดยไม่มีคีย์บอร์ดนี่ทุกคนขับยากมาก ถ่ายมาตั้งนานแล้วทุกคนดู เพิ่งจะห้านาที เออ ถ่ายมาตั้งนานแล้วนะ น้องมินคิดว่ามันถ่ายมาตั้งนานแล้วนะ ถ่ายมานานแล้วนะน้องมินว่า ดูทุกคน เลี้ยวไม่ไปด้วย หมดปัญญากับไอ้เกมนี้มาก ไปดิ คือเมื่อกี้น้องมินกดรัวๆเลยอะทุกคน เบรกไฟแดงก่อน รถคันนี้มันควันขึ้นนะทุกคน เห็นไหม คันเนี้ยมันควันขึ้น เพราะว่าเราไปชนมัน อ้าว ไฟเขียวตอนไหนอะ ดูทุกคนดูหน้ารถ โคตรจนปัญญา อืม เกมก็บั๊กเป็นอะไร เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ย เร็วๆถอยออกมา โอ้ย ว้ายทุกคน เรารำคาญเกมนี้แล้ว ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ โอ้ยถอยถอยถอย ถอยก็ต้องกดแบบนี้อีก โอ้ย จนปัญญามาก แล้วเมาส์มันชอบหายด้วยไง อืม ถ้าไม่กดแบบนี้มันก็จะดับเอง เหินไปเลยหนึ่งที ดีไปเลย นี่เหินไปเลยหนึ่งที ไปเลย โอเค บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะ